วันนี้มาแกะพัสดุกันนะคะ คือ เอ่อไม่มีขาตั้งกล้องอีกเลยเพราะเอาไว้ที่ร้านค่ะ โอเค ก็จะเป็นจากร้านพี่อายนะคะ สั่งก็หลายรอบอยู่นะ ก็อันนี้เป็นพัสดุที่สั่งมาขายนะคะ แกะยังไงให้มันดูแบบโอเคเดี๋ยวฉีกไปเลยแล้วกันทาดา แล้วเราเชื่อว่าร้านพี่อายสั่งแล้วแบบไม่ได้ของแถม คือครั้งที่แล้วก็สั่งไปสามร้อยกว่าแล้วก็ไม่มีของแถมจ้ะ เสียใจมาก แบบ สั่งเยอะมากเลย ไม่ได้ของแถม เอ้า มันเชื่อมต่อกันอีกทุกคนดูดี โอ้ยเสียวขามากเลยแบบ ขาตั้งกล้องขาค่ะ ไม่ ขาเป็นขาตั้งกล้อง โอเค มันก็จะวุ่นวายนิดนึงค่ะ ชิดึโอ๊ย แกะยากมาก ทาดา อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว ทำไมมันมีเข็มหมุดเมื่อกี้ทุกคนเห็นทันไหม เฮ้ย ทุกคน เราคิดว่าไม่ได้ของแถมแล้ว เฮ้ย ได้ขนมมากิน เดี๋ยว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  มีความเอาเข็ม อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ความเห็นเท้า โอเค ก็ชิ้นแรกเราสั่งมาเป็นคุกกี้ เฮ้ย เนื้อดีมาก ตายแล้วแก หยิบมาทีละชิ้นเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบันนะคะ บัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเต้าแกะนะคะ อุ๊ย เต้าแกะเนื้อดีมากเลย ต่อไปก็จะเป็น ไข่ของบันนี่นะคะ บันนี่คาเฟ่มั้ง เอ้ย ใช่เหรอ ใช่แหละ อุ๊ย ขอโทษที่เห็นเท้านะคะทุกคน แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่ของ แกะนะคะ แล้วก็จะเป็นของแถม แล้วก็เข็มหมุดติดมาด้วย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละชิ้นกันเลย ทุกคนคือเราสังเกตว่าในนี้มันมีเทปติดมาด้วย คิดว่าน่าจะใช้กล่องเก่าแล้วหลุดติดมาด้วยนั่นแหละ ตอนนี้ถือกล้องไม่ มันคือกล้องมือถือค่ะ ถือข้างเดียวไปก่อนนะคะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นแกะอันนี้ค่ะ เนื้อดีนะ ก็คืออันนี้เราสั่งมาขายนะคะ แต่จะเก็บนิดนึง ก็คือยังไม่ได้เลือกเลย เดี๋ยวจะมาเลือกกันค่ะ ก็จะมีเป็นแกะนะคะ เนื้อดีมาก แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นไข่ค่ะ เป็นไข่บันนี่คาเฟ่ มีสองสีนะคะสำหรับไข่บันนี่คาเฟ่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นคุกกี้ คุกกี้นี่เราน่าจะเก็บนะ เพราะว่าแบบชิ้นใหญ่มากแล้วแบบเนื้อดี เนื้อดีมากเลยอะ ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่า เฮ้ย ของคิบุ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ของคิบุเหรอ เออ เดี๋ยวเราเก็บชิ้นนี้ดีกว่า โอเคค่ะ แล้วก็ ต่อไปเป็นบันค่ะ บัน บันตัวนี้ก็คือสั่งมาขายเหมือนกัน แล้วก็ของแถมค่ะ ถือว่าชิ้นนี้อยู่ในระดับที่แบบเนื้อดีมากๆเลยนะคะ แบบมีความโดนกัดด้วย นี่นี่ ก็แพ็กเกจก็คือ ไม่ใช่แพ็กเกจออรีนะ ก็มีความติดสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ อืม ก็ชิ้นนี้เก็บค่ะ ปังมาก ปังมากค่ะพี่สาว โอเค ชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นบันคอกกี้นะคะ สีรุ้ง ก็ตัวนี้เราเคยมีแล้วเราก็ปล่อยไปแล้ว ตัวนี้ก็คือตั้งใจสั่งมาขายเลยแหละ แต่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบน้องตรงที่ว่าแบบด้านหน้าเป็นสีรุ้งใช่ไหม แล้วด้านหลังเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็แบบถือว่าลงสีได้โอเคมากๆเลยนะคะ เป็นของสีคนนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ เอ่ม อันนี้น่าจะแบบ made by Pop อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนื้อดีนะ ต่อไปเป็นแกะละกันนะคะ ก็คือแบบ เว้ย ก็คือปังเหมือนกัน เฮ้ย ตัวนี้เก็บเองด้วยได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ขายก็เก็บเองละกัน มีบอลมาด้วย นี่ ก็ตัวนี้กลิ่นอะไรไม่รู้นะคะ ก็นั่นแหละ อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์อะไรไม่โฟกัสเลย โฟกัสหน่อย ก็คือตัวนี้จำไม่ได้เลยนะคะว่าคือแบรนด์อะไร แต่คือแบบมีนานแล้วเหมือนกัน มี เดี๋ยวแกะไข่ดีกว่า นี่ นี่ก็คือคิดว่าจะเปิดยากที่แท้ ปุ๊บ อ่ะ ได้เลย ระวัง glitter ตกด้วย โอเค เปิดแค่นี้พอค่ะ มาสองชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ แบบเท่าที่เราบีบดูก็คือสีฟ้านุ่มกว่าแล้วก็ slow กว่า ก็คือพูดได้ง่ายว่าเนื้อดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย ฟิว โอเคค่ะ น้องออกมาแล้ว เออ ลืมถ่ายตอนโยนกลับ โอเค ไม่เป็นไร ก็สีชมพูก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนสีฟ้าก็จะเนื้อดีกว่า โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย ดูหน้าน้องแกะซีเหมือนชินจังเลย